จังหวะชีวิตลิขิตมาแล้ว บางครั้งเราพยายามเร่งทุกอย่างให้ถึงเร็วที่สุด อยากสำเร็จตอนนี้ อยากเห็นผลทันที แต่ชีวิตไม่ได้เดินตามใจเราเสมอไป เพราะทุกอย่างมีจังหวะของมัน บางคนมาช้า แต่ถึงแน่ บางคนวิ่งเร็ว แต่หมดแรงก่อนถึงปลายทาง เราทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง บางทางเต็มไปด้วยฝุ่น บางทางเต็มไปด้วยฝน แต่สุดท้ายทุกทางจะพาเราไปถึงจังหวะที่ใช่ อย่าเร่งจนหลงทาง อย่าท้อจนหยุดเดิน เพราะจังหวะชีวิตมันถูกลิขิตมาแล้ว แค่รอให้เราพร้อม บางทีความล่าช้าอาจไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือช่วงพักให้เราแข็งแรงก่อนเริ่มใหม่